ก็ปลาดูดน้องพี่น้องเอ้ยได้บักลายหนึ่งเดี๋ยวสิเมื่อป่นกินยามมื้อเช้า ไว้เฮ็ดอาหารเช้าป่นกินปลาดุก
มาหน่อยมาหน่อย
ปลาดุกก็งามอะลิ
ทุกอย่างพวกกูใช้
ตัว
ผักกะเดาก็อยู่แคมป์น้องแล้ว
เจ้า ครับลูก
อ่าอยู่เทิงนะงามงาม
เอาเอาสิ ไป
ฮะ
เอา
เออ
เอา
เอ๊ะมันน้อยโพดบ่
<laughs> หักกระโปรง กอกน่ะ
เมื่อวันนี้ก็เอามาอีกแต่มันมี บ่เรื่องมันบ่มีนั้น
อยู่ใส่กะมี่มันกระโปรง
มีปะบ่เมื่อวันยามมันกามา
ได้ไหมนี่
มันน้อยบ่
เอาลูก
อืม
หักกระโปรง
ตัวผู้งามๆเชิงนะ
ได้หลายเติบอยู่เนาะแพง อืม
ไม่กิน
หน่อยเกินไปนะ หักกระโปรง
ใส่หัวเลย หัวแตกดิ
มือพ่อ
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วได้
ป้าดงามมะลิ
ขาลายหมดเลยค่ะ ต้นน้ำน้องก่อน
อืม ปะเมื่อบัดนี้ เธอเอาในให้ใหม่ เอาพายดู ไม่จะซื้อดอกไม้ไปยัง
ยืดอันนี้ได้มาเอาลง
สบายดียามเช้าทุกคนหลังจากเมื่อวานนี้เราไปงอมปลา ปลาดูดหนองสระ <laughs> ได้ปลาดุกมาหลายเติบแล้วก็ปลาเข็งหลายเติบมื้อนี้อั่นสิเฮ็ดอั่นป่นปลาดุกกินยามมื้อเช้า
สบายดีทุกคน
เมียกับลูกสาวไปเก็บผักกะเดามา ได้บักหลาย สิเอามาอั่น ต้มเฮ็ดผักกินกับป่นปลาดุกพี่น้อง ผักก็ตามฤดูกาลเนาะแต่ว่าอาหารนี่บ่แม่นตามฤดูกาล <laughs> ดูดหนองก็เลยได้ เลยได้ปลาดุกกับปลาเข็งหลายเติบ ถ่ายนอนละอีแม่เก็บผู้เดียว
อากาศกำลังใหญ่
เอาบ่หลายปานใดก็ได้กินกับผักกะเดา ลมอยู่คู่มือ
ขึ้นต้นกระเดามันยาก
สูงอยู่ ลมลม ลมเบิดมื้อเบิดคืน ลมมันมาเป็นช่วงเป็นช่วง มะขามปีนี้กำลังเป็นเนาะ บางคนก็คาตะนางอยากเข้า
เนี่ย
คีบก็เหี่ยของพ่อมา
คาตะนาง
เก็บเลย เก็บรถ
<laughs>
ลบปวดปวดเลย พอ เม็ดเฮ็ด
กิ่งน่ะเอาผักบัว <laughs> ปล่อยงัวน้อยเข้าสวนบ่อยากออก เห็นว่าวอยู่ ใส่ว่าวเด้
ใช่ว่าวจริงว่าว
ว่าวเด้
ว่าวเด้
บ่รู้ว่าขมหรือบ่พี่น้องผักกะเดา <laughs> แต่คันเขาว่าว่าผักกะเดาหวานอย่าไปเชื่อเด้อพี่น้อง เพราะว่าผักกะเดาบ่มีต้นใดหวานดอก สะออนแต่มะกอกพี่น้องยามนี้หลาย <laughs> เอามากินซะเอามาขาย เต็มเข่งเลยเพราะว่าเป็นช่วงมะกอกหล่น เอาลงอีกพี่น้องลวกไว้ให้เมียกิน <laughs> ผู้มักก็มักอีหลีได้อผักกะเดา ผู้บ่มักก็บ่มัก แต่เรานี่กินได้เบิด ป่นสามโต ปลาดุกงมนำกันเมื่อวานนี้แบ่งกันคนละสามโต เมื่อยังสิไปงมอีกอยู่พี่น้องกินข้าวแล้วสิมางมเบิ่ง เพราะว่าเราปาไว้มันก็ขึ้นมาตายเน่า เสียดาย แต่ว่าปลาดุกนี่จับยาก เวลางมเดี๋ยวมันปัก ปักเจ็บ ของกินยามมื้อเช้า <laughs> ป่นปลาดุก
บักพริกกับหูดัง
กินข้าวหดังครับ ในครัวกันกินข้าวเช้า
เขา
กินข้าวเด้อ
ไม่ เก็บเป็นน้ำมัน ใจ
ปิ้งปลาเค็ง ป่นปลาดุกแล้วก็ต้มปลาดุกมาให้ลูกสาวมาให้ลูกสาวเอ้า เอางานกินแก้ว
แล้ว
กินแก้ว
มาเด้อทุกคนกินข้าว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันกินข้าวเช้าป่นปลาดุก
ป่น ป่นปลาดุก
Go.
ป่นปลาดุกนา
กินข้าว กินข้าวเด้อ
Go.
เดี๋ยวกินข้าวกินข้าว กินข้าวเด้อ สดป่นเด้อ ป่นได้เลยไหม
ผักกระเดา
อืม
ม่วนใช่เลย
คมมาจากผักกระเดา
ผักกระผักกระเดาหวาน
อืม คมอยู่พี่น้องจะคมบ่แห้งมันเลย มึงอย่าชี้หนา
อันแปะ ตรงเที่ย
แห้งเติบอยู่คม คมคมคม
อืม
กลมกบ
คม
คมแห้งเลย
คมแบบแซ่บอยู่
หวานเป็นลม ขมเป็นตากินบ่ได้ชิมบ่
ชิม
ชิม <laughs> สุกนี่ <laughs> เอาชิม ชิมเบิ่ง
อ่า ชิม
<laughs> กินบ่ได้ซ้ำ
อ่ะอ่ะ
โอ้ เขาว่าหวานเป็นลมขมเป็นยากินหลายขนาด
มัน
ครับ
แซ่บเลยอ่ะ อืมเข้ากัน
เอากันบ่
อืม
เอากินผักกาดดีกว่าค่ะ <laughs> ร่มเลย
งาน หม้อ
นี่ปีกปลาเค็งนี่กินง่ายกว่า กินง่ายกว่าผักกะเดา
เออแซ่บอยู่
กินมาโละผักปลาเค็ง ผักกะเดากับเขากันดีอยู่แล้วกับอันป่นปลาดุก
ป่นปลา
สำหรับผู้ มักกิน ผู้บ่มักกินก็ขม
ตอนยังน้อยกินบ่ได้
เอาโละ ปีกปลาเค็ง กับ อ่ะเอาข้าวใส่น้ำมาดีน้ำยาได้มื้อนี้ เมื่ออยู่คู่มื้อนั่นแหละ มื้อนี้มางมปลานำ เอ้า
มาฮดมันเผา วันมันฮด
ฮอดขั้นใดแล้วมันพาจะ
กำลังงาม
กำลังงาม จะไปกินหัวอยู่ไปจักเนาะมากิน อืมเอา
บางบาง
<laughs> เอาเลยสำหรับคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนจะนอนกันสิเมื่อบ้านแล้ว มาหางมปลาอยู่ในหนองคือเก่า พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆบ๊ายบายสบายดีปีใหม่พี่น้อง กินยังอันนี้บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
ผมมาทันได้วีนี่
บ๊ายบาย